สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เขาก็จะมาสอนสร้างเซิร์ฟ วี ไอ พี กันนะครับ มาอีกนะครับอันดับแรกนะครับเขาก็จะเข้ามาในเกมที่เขาเออที่ตัวเองอยากเล่นเลยนะ เสร็จแล้วก็ทุกคนก็กดไปตรง เอ้ยเออจะก็กดไปตรงเซิร์ฟนะคะ เสร็จแล้วก็กดนี่เลยนะคะมันจะเป็นสร้างเซิร์ฟของเรานะคะแล้วก็กดสร้างเซิร์ฟไปเลยนะคะ แล้วก็เลือกชื่อค่ะ อันนี้ชื่อภาษาอังกฤษนะคะ ก็พิมพ์ไปเลยนะคะเดี๋ยวเขาก็จะพิมพ์ชื่อของเขานะ จากนั้นทุกคนก็กดทุกคนก็เลือกขบวนมาแล้วก็กดตรงนี้นะคะ ก็เสร็จแล้วทุกคนก็กดตรงนี้เลย อย่างนี้นะ กดเข้าไปเลย นะ อืมเสร็จแล้วทุกคนก็กดทุกอย่างเลยนะ แต่ว่าถ้าทุกคนไม่กดอยากไม่อยากแบบให้เพื่อนเขาเล่นด้วยก็ไม่เป็นไรนะคะ เถอะให้ทุก คนก็กด คนก็คัดลอกทั้งหมดเลยนะคะ พอคัดลอกทั้งหมดเสร็จแล้วเราก็ใส่เข้าไปตรงนี้นะ ก็ใส่เข้าไปเลยเสร็จแล้วแล้วก็ อืมทุกคน เสร็จแล้วก็คัดลอกแล้วก็ใส่เสร็จเสร็จแล้วเราก็กดตกลงนะคะ อืมเสร็จแล้วเราก็ตรงนี้เลยนะ ก็กดก็เสร็จแล้วนะคะ ก็ จบเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเด็กก็บ๊ายบายนะคะ